โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาอีกครั้งแล้วกันนะฮะวันนี้ จะมาจะเรียกว่าเปิดเคล็ดลับก็คงไม่ใช่นะฮะแต่ว่ามันทำได้จริงก็เลยจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนสังเกตนะฮะตัวนี้คือ ของดีที่จะมาบอกต่อนะฮะ ไม่ได้มีการจ้างดึงซื้อเพชรหรืออะไรนะฮะอันนี้คือคนต้องการใช้งานจริงและอาจจะ ได้แพงกว่านี้ก็ได้นะฮะ โอเค อันนี้คืออะไรใช่ไหมครับอันนี้คือการจับสัตว์เลี้ยงมาขาย อ่ามันก็คือสัตว์เลี้ยงที่เพื่อนๆเปิดขึ้นมาตรงนี้แหละ แต่ ทำไมมันถึงแพง อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าตลาดที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูพวกการซื้อขายตรงนี้นะครับก็เข้าตลาดเข้ามากดประมูลปุ๊บ <coughs> เลือกสัตว์ที่สนใจ ผมเกริ่นก่อนว่าปัจจุบันนะฮะ ที่ยอดนิยมเลยจะเป็น monster อะไรอะไรก็ได้ที่เป็นธาตุพิษ ก่อนเลยก็คือเห็ดม่วง ก็คือนี่ไอตัวมิดเนี่ยอ่าเออผมไม่แน่ใจตัวไหนเป็นธาตุธาตุพิษอีกแล้วกันแต่วิธีดูทำไมถึงแพงนะฮะดูบางตัวก็แค่ สองหมื่น โอ้เดี๋ยวตัวนี้ก็แพงครับไม่ต้องห่วงแต่เขายังเพิ่งลงราคาตัวเนี้ย แปดหมื่น แล้วถ้าขายก็ แปดแสน เพราะว่ามันจะแปลงเป็นเพชรแดงให้ใช่ไหมครับ อ่าดูเขาบิดตั้งแต่ เจ็ดพัน ขึ้นมา แปดหมื่น ได้ไงมาดู skill กัน อ่าเห็นไหมฮะ skill ที่เด็ดของเขาเลยอะฮะคือ skill ที่สี่ Enchant Poison มันคือการเปลี่ยนอาวุธ อาวุธที่เราเอ่อใช้คำว่าเคลือบธาตุให้กับตัวเราอะนะฮะออกเป็นธาตุพิษ เอ่อผมอาจจะอ้างอิงจากสักที่หนึ่งคือผมหาหาไม่เจอนะว่าธาตุพิษแต่มันชนะอะไรยังไงแต่ว่าผมจำได้ว่า มันชนะแทบแทบแล้วกันนะจะทุกธาตุ ในเวอร์ชันนี้คนเลยนิยมว่าเฮ้ยงั้นใช้พิษดีกว่าวะโอเคทีนี้ก็คงจะมองว่าถ้าใครเคยเล่นเคลือบพิษมาก็คงเป็นสายตีละมั้งสายกายภาพแต่เกมนี้ เอ่อสายเวทหรือวิสาหรือหรืออื่นๆที่เป็น เอ่อธาตุเวทเนี่ยไอ้ไอ้สายเวทเนี่ย สามารถใช้ได้นะฮะมันสามารถเคลือบพิษให้กับวิสาได้ การ storm ออกไปการหลอดหรือ Kobold Lightning Bolt ไฟวงไฟวอลทั้งหลายถ้าโดนเคลือบพิษจะออกเป็นธาตุพิษ มันก็เลยทำให้จากที่เราแพ้ธาตุหรือไม่ได้ชนะธาตุถูกเคลือบพิษปุ๊บเราจะชนะธาตุนั้นทันที อันนี้คือประโยชน์เขาถึงนิยมหาสัตว์ธาตุพิษกัน และ skill ที่ห้า ขึ้นอยู่กับว่า ถูกทางหรือเปล่าถ้า skill ที่ห้าเฉยๆตัวเนี้ยจะจบที่ ไม่ถึงแสนก็ได้แต่ถ้า skill ที่ห้า rare มากๆก็อาจจะแสนห้าสองแสนหรือถ้าแบบ rare จัดๆ rare จัดๆเพื่อนๆดูนี่ ผมให้เพื่อนๆดูนี่ แรจัดจัดตัวล่าสุดเห็นไหมฮะ จบไปที่ สี่แสนเก้า เพชรฟ้านะ ถ้ารับเงินจริงๆคือ ห้า ล้านนะ ถ้าผมจำไม่ผิด skill ที่ห้าเมื่อกี้มันคือ skill ที่เพิ่มค่า fast เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอเคแบบลั่นปัดเลย อันนี้คือของแท้เลย โอเค ทีนี้เราจะออกจากไอ้หน้านี้ยังไงนะ โอเค อ่ะ โอเค นี่คือยอดเงินเนาะที่ผมได้ ถ้าตอนรับอะครับ มันก็จะมีดอกเบี้ย เอ้ยไม่ใช่ดอกเบี้ย เอ่อ ภาษีของมันอะ ปึ้งปึ้ง เห็นไหม มันก็ได้เยอะแหละ แต่มันก็โดนหักเยอะเหมือนกัน ช่างมัน โอเค <coughs> ทีนี้ อ่ะ อย่างที่ผมบอก skill เราดูได้แล้วเนาะว่า เอ่อ เรียกว่าไง ต้องเป็น skill ไหนถึงจะแพง ทีนี้ถามว่า อ้าว แล้วเข้าไปดูยังไงใช่ไหมครับ นี่ฮะ เข้าไปสัตว์เลี้ยง อ่ะ สมมุติเราจะจับเห็ดเนาะ ปึ๊บ เรานี่ มันจะมี skill ด้านบนกับด้านล่าง ด้านบนคือการต่อสู้ ด้านล่างคือการ เอ่อ ส่ง ส่งไปหาของอะ <coughs> ทำไม หนึ่ง สอง สาม เขาไม่ได้สนใจจะดีไม่ดี ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด หนึ่ง สอง สาม มีผลกับแค่ตัวสัตว์เลี้ยงเอง ไม่ได้มาเพิ่มให้กับตัวเรา นอกจากว่าตีแล้วไปลดเกราะ monster โอเค อันนั้นมีผลกับเรา skill ที่สี่เห็นไหมฮะ มันคือหก skill ที่เราอยากได้แค่ skill แรก skill เดียว หนึ่งในหกนะ ถ้าเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนึ่งในหก ถ้าได้รวยและครึ่งทางแล้ว ไม่ใช่ครึ่งทาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่ราคานี้แพงแน่นอน ส่วน skill ที่ห้า เออโทษที skill ที่ห้าผมอาจจะไม่ได้มีความรู้แน่นมากนะฮะ แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดอันที่จบที่ ห้าแสน เมื่อกี้คือ skill นี้นะฮะ เขาต้องการค่า fast กัน แต่ผมจำได้ว่ามีคนเคยบอกไว้ว่า Arcane Prism ดีที่สุด อันนี้คือคือมีคนบอกมาอย่างนั้นนะฮะ ถ้าเกิด skill ที่ห้าได้ตัวนี้ราคา สามแสน บวกบวกมีให้เห็นอยู่แล้วนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆสุลต่านว่าตอนนั้นร้อนกันแค่ไหน อ่ะ skill ดูกันแบบนี้ว่า เฮ้ย ฉันอยากจะ เออ อยากจะสุ่มมันต้องยากขนาดไหนถึงจะได้ อ่ะ จบไป ทีนี้อยากไปจับสัตว์เลี้ยงไปไง อ่า เรามาดู เฮ้ย สัตว์เลี้ยงตัวไหนธาตุพิษ เรารู้แล้ว ไอเห็ดม่วงเนี่ยธาตุพิษแน่นอน เห็นไหม ธาตุพิษเสร็จ เราจะไปหามันยังไง กดที่ monster ฮะ เลือก monster เห็ดปุ๊บ กดไปทันที เห็นไหม เราถึงแล้ว โอเค เราถึงตรงนี้แล้ว เราปิดสัตว์เลี้ยงหน่อยก็ดี เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไปตี monster แต่จริงๆผมลองทดสอบมาแล้ว ปล่อยให้มันตีก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้วย <coughs> มันจะแบบขัดขัดใจแป๊บนึงอะ จังหวะมันตีมอนอะ ทีนี้ที่จับสัตว์เลี้ยงนะฮะ มันมีแจกจากกิจกรรม มันมีขายจาก เอ็น พี ซี อยู่ ถ้าร้อนๆมันต้องไปซื้อ มันใช้เส้นนีซื้ออะนะ อย่างนี้ฮะ วิธีกด กดเข้ามาที่นี่ กดที่ shop ถ้าใช้เพชรแดงซื้อก็แพงชิบเป่งเลยใช่ไหมฮะ แล้วกดอันนี้ปุ๊บ แล้วไปที่ เอ็น พี ซี ข้างล่าง มันจะขายในราคา หกหมื่น เซนนี ขายแค่วันละ ห้า เม็ดเท่านั้นนะฮะ เท่ากับวันหนึ่งเสีย สามแสน ถามว่าแพงไหมแพง ในช่วงแรกก็ใช้ ถ้าคนอัพตัวเก่งๆอ่ะ จะรู้เลยว่าเซนนีไม่พอหรอกฮะ ไปเสียตรงนี้สามแสนก็อาจจะไม่คุ้มค่าขนาดนั้นนะฮะ ก็รอกิจกรรมต่างๆนานาไป โอเค แล้วก็ อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าจับสัตว์ ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักการจับสัตว์เรียบร้อยแล้วล่ะฮะ อันนี้เราก็มาจับให้ดูว่า อ่า อะไรอ่ะ โอเค <coughs> แล้วเดี๋ยวผมจะรีสดๆให้ดู แต่ว่าผมจะพูดหน่อยว่าผมไม่ได้มีหินรีเยอะขนาดนั้นนะฮะ วันนี้คือ คือเวลาเรามีของขึ้นมือมาเราก็รีเลย เรารอไม่ไหวหรอกนะฮะ โอเค ถามว่า เอ้า จับสัตว์เลี้ยงมาเสร็จ พี่ควรจะแบบต้องดูแรงเล้งอะไรมันไหม คำตอบผมสำหรับผมแล้วกันนะ หลายๆคนอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ สำหรับผมคือไม่ต้องซีเรียส แต่ถ้าบอกเฮ้ยจะเริ่มรีจับจับมาสิบตัวเริ่มรีตัวไหน ก็เริ่มรีตัวที่มันมีแต้มสูงสุดก็ได้นะฮะ โอเค อ่ะ สมมติผมจับมาตัวใหม่เป็นแค่ B ผมไม่ได้ซีเรียสนะ ผมจับ B ก็ได้ อ่ะ แต่วิธีมันคืออะไร ดูนี่ อ่ะ เดี๋ยวผมขอจับอีกสักตัวแล้วกัน เผื่อมันเป็น A เป็น S เดี๋ยวผมจะบอกว่าส่วนต่างมันคืออะไร <coughs> อ่ะ มันก็ไม่ได้จับ ไม่ได้จับง่ายอะนะฮะ ก็ต้องพูดกันแบบนี้ดีกว่า <coughs> โอเค อ่ะ S เนาะ โอเค เอ้ย จริงๆ S ข้างหลังก็ไม่ได้มีผลอะไรปะวะ เออ ผมก็ไม่ได้เซียนมากนะฮะ อ่ะ มาดูกันดีกว่า ตัวนี้ที่จับใหม่ข้างหลังเป็น S แล้ว <coughs> โอเค สิ่งที่ผมจะทำคืออะไร เพื่อนๆเห็นไหม <coughs> เราอ่ะจะรี skill combat skill combat มีห้าช่องที่เป็นเหลี่ยมเนาะ ไม่ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ มันไม่เหลี่ยมด้วย เออ เนี่ย ไอ้ด้านหน้าสุดเนี่ย แถวหน้าเนี่ย นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราอยากได้ skill ที่สี่ ต้องเป็น skill ที่เราชอบ วิธีที่จะทำให้มันเกิดขึ้นคืออะไร นี่ กดสกัด รู้จักเม็ดนี้หรือเปล่า Morning Dew ไอ้ ไอ้ตัวนี้แหละ ตัวพารวย ไม่ก็พาร้อนไปเลย มีแค่รวยกับร้อนนะฮะ หินเนี้ย มาดูกัน ผมจะบอกงี้ฮะว่าผมอ่ะไม่ได้ไปศึกษามากมายขนาดนั้นนะนะ แต่ว่า <coughs> เพื่อนๆลองดูนะ ตอนนี้ผมมี สิบสอง เม็ด ถูกต้องนะ สิบสอง เม็ด ผมกดสกัดโป้ง ผมเหลือ สิบเอ็ด แล้วนะ เห็นปะ แล้วมันก็รีแรงตรงเนี้ยเป็น B ไป D ใช่ไหม อันนี้ลดแล้วนะ กดเปิดมาเนี่ยหายไปหนึ่งแล้ว แต่แต่นะครับ ทุกครั้งที่เรากดตรงเนี้ย ช่อง skill จะมีโอกาสปลดล็อก ผมอ่ะไม่รู้เปอร์เซ็นต์ละกัน ผมไม่รู้เปอร์เซ็นต์ แต่ผมอาจจะเดาๆนะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมเดาในหัวผมเองจากที่กดๆมา เพราะมันอาจจะมี rate บอกนะฮะ แต่ผมหาไม่เจอจริงๆ ทุกครั้งที่การกด เอ่อ ทุกครั้งที่กดตรงนี้ครับ จะมีโอกาสเกิดช่อง skill ถัดไป ถัดไป ถ้าช่องสามยังไม่เปิด ช่องสี่ก็จะไม่เปิดนะ ต้องเปิดสามให้ได้ concept เราคือไง เปิดให้ได้สามก่อน แล้วเราจะไปลุ้นอันที่สี่ เพราะเราจะเปิดให้ เอ่อ เปิดลุ้นให้สามเปิด เปิดแล้วก็ลุ้นให้สี่เปิด และสี่ลุ้นออกมาต้องตรงด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะต้องกดสักกี่ครั้ง ผมมีให้พี่เพื่อนๆแค่ สิบเอ็ด เม็ดฮะ แล้วมันไม่ติดก็จบคลิปเลย B ไป D มันคือ rank สำหรับ <coughs> ตัวละครสัตว์เลี้ยง ไม่ได้มีผลขนาดนั้นกับการไปล่าบอสนะฮะ แต่มันจะมีผลกับการที่เพื่อนๆเอาไปสงครามตีสัตว์กันนะฮะ อันนั้นนะมีผล โอเค ทีนี้ถามว่าเวลากดออกจากหน้านี้มันจะบอกว่า เฮ้ย ยังไม่ยอมรับนะ เพื่อนๆก็จะบอก เฮ้ย กูแบบยังไม่อยากรับเลยเว้ย อะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะ ก็กดยอมแพ้ไปดิ มันก็แค่ไม่รับ จบ กดอีก เห็นไหม เพื่อนๆดูดีๆนะ ผมจะพูดเรื่องนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะมีคำถาม ช่องที่สามโผล่ขึ้นมา เพื่อนๆบางคนบอกว่า เฮ้ยผมไม่อยากได้ skill นี้แล้วว่ะผมกดยอมแพ้ได้ไหม ต้องเข้าใจใหม่นะ การที่เรารีและ skill โผล่ขึ้นมาเลยอ่ะ โผล่ขึ้นมาเลยอ่ะ มันรับไปแล้วนะ skill อ่ะมันรับไปแล้ว ตอนเนี้ย ไอ้คำว่ายอมแพ้หรือแทนที่อ่ะ มีค่าแค่ ranking ผมกดยอมแพ้ มันก็รับ เห็นปะนี่เห็นปะอันนี้ผมสำหรับผมอะช่องที่สามออกมาภายในแค่สองคลิกอย่างเงี้ย ผมว่าดวงดีนะ มีโอกาสที่จะได้เห็นช่องที่สี่พร้อมๆกัน ไป ทุกครั้งที่ rank มันเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ย แต้มข้างบนน่ะ เดี๋ยวผมจะบอกประโยชน์ของมันคืออะไร แต่ผมแนะนำนะ ถ้ามันเพิ่มขึ้นให้รับ ถ้ามันน้อยลงก็ไม่ต้องรับ อืม เนี่ย มันเพิ่มขึ้นรับไปเถอะ แต่มันก็ไม่ออกนะ ใจผมผมไม่ได้อยากให้มันเพิ่มหรอก ผมอยากได้ช่องที่สี่มากกว่าซะอีกนะ เอาใจช่วยด้วยนะฮะ เหลือกี่เม็ดเนี่ย เจ็ดหรอ ใครมีสูตรที่ดีก็มาแชร์กันได้นะฮะว่า มันจะยังไงนะ โอ้โห ห้าเม็ดสุดท้าย แต่ผมแนะนำนะฮะ ใครที่ไม่ใช่ผู้เล่นสายเติมนะครับ เห็นว่ามันไม่ล็อกอะ ถ้าได้แบบไม่ล็อกขายซะนะฮะ เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าเม็ดไอ้เม็ดเนี่ย เม็ดละหมื่นแปดนะฮะ สองหมื่นนะฮะ แล้วหมดตลาดตลอดนะ เพราะบ้าบ้าพลังเขาทำกันนะฮะ อ่า นั่นทำ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงแพงเนาะ เข้าใจนี้กันนะว่า ก็มันแพง มันไม่ได้หลีง่ายนะฮะ กลับไปที่สัตว์เลี้ยงตัวที่เราทำไปต่อเมื่อกี้นะฮะ อยู่ไหนวะ อันนี้ไปต่อ ต่อ ต่อ อ้าว ต่อ อืม ต่อ โอ้โห หมด อันเนี้ยก็คือไม่จบงานนะ ไม่จบงานคือไม่ได้ skill ที่สี่ ไม่มีอะไรให้ลุ้น แต่ความเซียนของพวกเราอ่ะ มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว ถูกต้องไหมเพื่อนๆ แล้วความเซียนของเรามันจะเริ่มจากอะไร เพื่อนๆบอกว่า เฮ้ยพี่ พี่ก็ช่วยบอกวิธีหาไอ้เม็ดฟ้าหน่อย เมื่อกี้ไง เห็นปะ ซื้อในตลาด นั่นคือวิธีที่หาง่ายที่สุด แล้วถ้าไม่ล่ะ นี่ จับ จับ จับให้หมด จับ จับ ถ้า ถ้าไอ้ที่จับ อ่ะ จับให้หมด ไม่ต้อง ไม่ต้องไปกดเปิดมันด้วยนะ ปิดไปก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไม นี่คือวิธีของคนเซียนนะฮะ ผมไม่ได้แนะนำให้ทุกคนทำตามนะครับ ใครที่เซียนก็ทำได้นะฮะ เพราะผมเชื่อว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็เซียนตามผมนะฮะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีการตัดแบบเดิมนะฮะ เพราะว่าผมก็จะ อัดวิดีโอเหมือนไลฟ์ทุกทีอยู่แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันผมขออีกสักหนึ่งตัวแล้วกันนะฮะ ถ้าได้หนึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปตะลุยอวกาศกันอีกสักครั้ง มา วิธีก็คืออย่างนี้ เห็นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เปิดไข่มามันจะเป็นไข่ในตัว ผมจะย่อยกดปล่อยปุ๊บ เห็นข้างล่างไหม นี่คือการที่เราไม่เปิดจะเป็นเม็ดอย่างนี้ จบ ได้สี่เม็ด นี่คือวิธีหาหยดน้ำครับ หยดนี้ถามว่า เฮ้ย เปิดออกมาจะไปขายยาครับ มันไม่ให้ <laughs> ก็ไม่ให้ใช่ไหม เราก็มาสร้างความรวยกับมันดีกว่าฮะ ไป ไป อืม ไป อืม อืม นี่ มันจะไม่รวยก็ตรงเนี้ยแหละ ไม่รวยก็ห่วยไปเลยอ่ะตอนเนี้ย แต่ด้วยความเราเซียนอะนะฮะ ขออีกสักสามตัวไป <laughs> หินจับมันเยอะไง แต่เมื่อเออบางทีเพื่อนๆไปจับตัวที่มันเวลเยอะอ่ะ ผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งนะ ว่ามันจับติดยากอ่ะ แต่นี้แล้วแต่เพื่อนๆลองไปเทสกันนะฮะ บางตัวมันเยอะ เอ่อ ใช้คำว่าเวลเยอะ แต่ย่อยได้สองเม็ด อ่ะ ไอ้นี่มึงก็เวลน้อยแต่มันก็ยากอยู่นะ ขอสองเม็ดพอ อ่ะ สองเม็ดพอ โอ้โห ต้องให้แล้วปะ มันก็หนักไปว่ะ เฮ้ย หนักไปปะเนี่ย สิบหกเม็ดแล้วนะ เออ ถ้าต่อเนื่องผมจะจับต่อยันที่มันจับไม่ได้นะฮะ มันไหล มันไหลเพื่อนเห็นเปล่า มันไหลต้องค่อยๆพูดเบาๆเบามันเห็นปะมันไหล มันไหล ชั้นหนึ่งติดหนึ่งอะไปต่อเรื่อยๆ อ่ะโอเค เฮ้ยแต่อันนี้เป็น S บวกว่ะ อันนี้ขออนุญาตเก็บไว้หน่อยละกัน เพราะว่าได้ใช้อยู่แหละ โอเค ไป สามคลิก ผมใช้คำว่าสามคลิกสุดท้ายแล้วกันนะฮะ <laughs> ละกันนะ โอเค ไป จะกลาง กลางละ เอ้ย กลางคลิปเลยปะล่ะ skill ที่สี่อ่ะ โอ้โห ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ ก็ถือว่า <laughs> ทำให้ดูแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น อ่ะ แต่ผมมาจดไปแล้วว่า ผมจะต้องอธิบายเพื่อนๆเรื่องนี้ต่อนะครับ ก็คือว่า โอเค รี skill ถ้าเพื่อนๆได้สี่ skill ถ้าได้ skill ที่สี่ที่ตรง ที่ตรงนะ ที่ได้ที่เป็นรูป N เอ่อ รูป รูปธนูอะ ถ้าได้เสร็จ รี skill ที่ห้าต่อเลยเพื่อเพิ่มราคา ยังไงก็แล้วแต่มันเพิ่มราคาอยู่แล้วอะฮะ ไม่มากก็น้อย ทีนี้ถามว่า เฮ้ยพี่ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงผมอะมันขายไม่ได้นะ จะทำยังไง โอเค วิธีขายสัตว์เลี้ยงนะครับ คือ มันต้องกลับ มาเป็นไข่ก่อน เห็นไหม เห็นไหม มันบอก skill ที่สี่อ่ะ ยังไม่มาเลยนะ ต้องมี skill ที่สี่ก่อน อ่ะ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวไปหา skill ที่สี่ก่อน ไหนวะ ผมมีอยู่ตัวนึงอ่ะ มีหลายตัวดีกว่า ผมว่าผมรีเยอะ อ่ะ นี่ ตัวนี้คือผมรี skill ที่สี่ไม่ถูกต้อง อ้าว ผมบอก เฮ้ย พี่มี skill ที่สี่แล้ว ไปเลย เก็บไข่เลย มันบอกว่า คะแนนต่อสู้หรือ หรือ เกณฑ์ของเพชรต้องสิบ เอ่อ ต้องเก้าสิบห้า มันหมายถึงว่าเนี่ย หน้าแรกหรือหน้าที่สอง ต้องถึงเก้าสิบห้า นั่นคือเหตุผลที่ผมบอกว่าตอนเรารีอ่ะ rank A rank S อ่ะ ยิ่งสูงก็รับไปเรื่อยๆ รับไปเรื่อยๆ ตอนมันไต่ขึ้นไป S บวก สอง S อ่ะ มันมีโอกาสคือ เก้าสิบห้า แต้ม เก้าสิบห้า แต้มนี่ หน้าตาเป็นอย่างงี้ เห็นไหม เก้าสิบหก แต้มเป็น สอง S อันเนี้ยสามารถที่จะใส่เป็นไข่ได้ แต่มันต้องมี skill ที่สี่ก่อน ซึ่งสิ่งที่ผมขายไป สอง ตัวนั้นนะฮะ อ่ะ เห็นไหม ขายออกแล้วเนี่ย เห็นไหม เอามัน เออว่ะ มันไม่มี skill ให้ดูแล้วกัน แต่ แต่ผมก็คือ skill ธนูนั่นแหละ ที่ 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 เอ่อ ทำมาให้เพื่อนๆดู ถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยวผมจะแปะ คลิปไว้ให้ เอ่อ รูปไว้ให้ละกัน ถ้าหาเจอนะฮะ คือ skill ที่สี่ตรง skill ที่ห้าอ่ะดีอันหนึ่ง อันดีอ่ะ แสนแปด อันไม่ดีอ่ะ แสนสาม สุดท้ายได้เงินเท่านี้นะ แล้วเพื่อนๆสามารถหาได้เรื่อยๆ ผมใช้คำว่าเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้แบบว่าง่ายเนาะ เพื่อนๆก็เห็นเนาะว่ามันก็ไม่ได้ง่าย แต่มันแล้วแต่ดวง แล้วผมมองว่าแต่ละอย่างเนี้ย คนที่ไม่ได้เติมเลยอ่ะ จับต้องได้นะ นึกออกปะ เออ <coughs> จับต้องได้ โอเค จริงๆผมว่าคลิปเนี้ยผมน่าจะมาบอกเกริ่นกับเพื่อนๆ ถึงเรื่องของราคาตรงนี้แล้วกัน สำหรับผมอะผมว่าผมแชร์แล้วกัน ผม ถ้าพูดอะเกมอื่นผมอาจจะกักอะ เออ แต่เกมนี้ผมรู้สึกว่า เออ ทำไปขายเถอะ ตลาดกำลังแบบ สนุกเลยอะ เออ ตลาดกำลังสนุกเลยอะ ก็ ไปทำขายไป ผมไม่ห่วงหรอก ผมขายไปแล้ว ล้อเล่น แต่ราคามันยังดีอยู่นะฮะ ไม่ ไม่ต้องห่วงว่าแบบ เฮ้ยพี่บอกเลยตอนนี้ว่าแบบ เออ นั่นนี่ แต่เนี่ย คือไม่เข้าใจคำว่าเซียนป่ะเนี่ย ระหว่างเราอัดคลิปกันอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ มันก็จะมีแบบ เฮ้ยเซียนจังเลยเว้ย เซียนจังเลยเว้ย ปัง อ่ะ พอ เนี่ย มันอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวก็หมดไอหินจับสัตว์อะ เชื่อผมเถอะ ผมก็บอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวจะได้หมด จะได้ร้อนเป็น เป็นเพื่อนกันนะนะฮะ วันนี้ก็น่าจะเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็มาแชร์สำหรับเรื่องการหาเงินดีกว่า เออ ไม่ได้แชร์จับสัตว์หรอก จับกันเป็นอยู่แล้วแหละ โอเคนะฮะ ส่วนเรื่องข้อมูลว่าพี่บัฟธาตุมาแล้วแม่งแรงขนาดไหน ไม่รู้ฮะ อันนี้จริงๆ ผมทำหน้าที่ขายอย่างเดียวนะฮะ ถามว่าผมจะใช้ยัง อันนี้เป็นตัวรองแล้วกันนะฮะ ตัวหลักเดี๋ยวผมจะมาเปิดวิดีโอ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะมาเปิดตัว วิสาตัวนี้ให้เพื่อนๆแล้วกันนะฮะ เพื่อนๆผมอาจจะไม่ได้ขึ้นมา stream หรือไลฟ์สักพักแล้ว แต่ว่าผมอะ move ไปเล่นวิสาตัวนี้แล้วนะฮะ ใครที่อยู่เซิร์ฟอัลเบอร์ต้านะครับ ก็ อยู่ไหนวะ อ่ะใครที่อยู่เซิร์ฟอวตารก็ฝากทักทายตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ คือชื่อฟาติกคือชื่อมันก็ผมไม่รู้อ่านอย่างนี้หรือเปล่าด้วยนะครับ พอดีเอ่อเล่นต่อจากเพื่อนอีกคนหนึ่งมานะฮะ ก็ทำถึงอยู่หมายถึงว่าเติมเยอะอยู่นะฮะ ก็ไม่เยอะหรอกฮะเรียกว่า เรื่อยๆแล้วกัน โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ทำอีกคลิปนึงจะเปิดตัววิสาตัวนี้ไว้ให้แล้วกัน โอเคครับ วันนี้ก็ร่ำลาเพื่อนเท่านี้ก่อน จัดไปครับ แล้วเจอกัน